Wonder Wheel วันนี้สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ในงาน Motor Expo ปลายปี 2022 เมื่อ 2 ค่ายยักษ์ใหญ่แห่งวงการรถยนต์เมืองไทยอย่าง Toyota และ Honda พร้อมใจกันนำ Hot Hatch ตัวแรงของแต่ละค่ายมาโชว์โฉมในงานพร้อมกัน Honda Civic Type R และ Toyota GR Corolla วันนี้ Wonder Wheel ขอเปรียบมวย 2 ตัวแรง Hot Hatch นี้ครับ
Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยเจษฎาบุญประสม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว โดยผม JBP เจษฎาบุญประสม เรื่องราวบนโลกยนตกรรมทั้ง 2 ล้อ 4 ล้อ ไม่ว่าจะในสนามแข่งบนท้องถนนในภาพยนตร์ซีรีส์มังงะอนิเมะมีมารับชมรับฟังกันได้ที่นี่เช่นเคยนะครับ และก่อนอื่นเลย ขอฝากทุกท่านไว้ในอ้อมใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางของทาง Main Stand เอาไว้ด้วยนะครับอ่ะอย่างที่ได้กล่าวไป วันนี้ Wonder Wheel ขอเปรียบมวย 2 Hot Hatch ตัวแรงที่เพิ่งนำเข้ามาโชว์โฉมในประเทศไทยณงาน Motor Expo และที่สำคัญที่สุด 2 ตัวนี้จะวางขายในประเทศไทย โดยผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเสียด้วย Honda Civic Type R และ Toyota GR Corolla 2 ตัวนี้มีความแตกต่าง มีความเหมือนกันอย่างไร มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ผมขอเริ่มที่ Honda Civic Type R ก่อน Civic Type R ตัวที่นำเข้ามาโชว์ในงาน Motor Expo นั้นเป็น Civic Type R Generation ล่าสุดคือ FL5 ถ้าหากย้อนความไปในอดีตนั้น Generation แรกของ Civic Type R ก็คือรหัสตัวถัง EK9 ต่อมา Gen 2 เป็น EP3 Gen 3 มี 2 ตัวถังนะครับ มีตัวถัง Hatchback 3 ประตูในรหัสตัวถัง FN2 แล้วก็รหัสตัวถัง FD2 เป็น Body 4 ประตูซีดาน Generation ที่ 4 FK2 Generation ที่ 5 FK8 และ FL5 นั้นก็คือ Generation ที่ 6 นั่นเอง เรื่องราวของ Civic Type R ในทุก Generation ผมจะขอยกยอดเอาไปเล่าใน Wonder Wheel ณโอกาสต่อไปแล้วกัน ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละนะครับผม แต่วันนี้เราขอโฟกัสที่ FL5 ก่อน FL5 นั้นเป็นตัวถัง Hatchback 5 ประตู พื้นฐานเนี่ยสร้างมาจาก Honda Civic Hatchback รหัสตัวถัง FL ซึ่งมีวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น แต่น่าเสียดายเป็นอย่างมากที่มันไม่มี Civic FL ขายในประเทศไทย ต่างจากตอน FK Generation ก่อนที่มีขายในประเทศไทยด้วย ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีขาย บางทีอาจจะเป็นเพราะว่ากระแสตอบรับไม่ดีอย่างที่คิด แต่ผมก็เห็นว่ามันก็มี FK Hatchback ออกวิ่งในบ้านเราอย่างมากมายพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม ถึงจะบอกว่า Civic Type R FL5 เนี่ยพื้นฐานมาจาก Civic Hatchback รหัสตัวถัง FL แต่รายละเอียดต่างๆ เปลี่ยนจาก Civic FL เยอะมากๆ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเครื่องยนต์ FL5 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ K24 เบนซินแถวเรียง 4 สูบ 2.0 ลิตร VTEC Turbo แน่นอน มันยังคงมีความภาคภูมิใจของทาง Honda อย่างระบบวาล์วแปรผัน VTEC ที่สายซิ่ง สาย H สายโลโก้แดงเขาจะคุ้นเคยกันในนิยามที่ว่าแคมกระดกวาล์วกระดิกแต่ยุคนี้แค่วาล์วแปรผันอย่างเดียว มันไม่ค่อยจะพอกับความแรงแล้ว มันก็เลยต้องพ่วงเทอร์โบเข้าไปด้วย แรงม้าสูงสุดของ K24 ตัวนี้อยู่ที่ 330 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร อย่างไรก็ตามผมขอบอกตรงนี้ก่อนว่า K24 เนี่ยเป็นบล็อกเครื่องที่ Honda ใช้กับ Civic Type R มาอย่างยาวนานเหลือเกิน เพราะว่าครั้งแรกนั้นมันถูกใช้ใน FK2 ต่อมาก็คือ FK8 แล้ว FL5 นั้นก็ยังเป็นเจเนอเรชันที่ 3 ที่ใช้เครื่องยนต์ K24 นี้ แต่ Honda อัปเกรดความแรงขึ้นทุกเจเนอเรชันจนทาง Honda เคลมเลยว่านี่คือ Civic Type R ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ Honda เคยสร้างมา มาที่ระบบส่งกำลังแน่นอนครับ มันยังมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเช่นเดิม เอกลักษณ์ของ Civic Type R ทุกเจเนอเรชันที่ผ่านมาคือขับเคลื่อนล้อหน้ามาโดยตลอด และเจเนอเรชันนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์นี้ไว้เช่นเดิม แต่แน่นอนครับว่าทาง Honda เนี่ยก็ต้องมีการอัปเกรดระบบส่งกำลังอะไรต่างๆ เพื่อลดอาการ torque steer อาการ torque steer นั้นก็คือล้อหน้าหมุนแต่ไม่ไปจากแรงบิดที่ถูกส่งเข้าล้อหน้าล้อที่ใช้ในการขับเคลื่อนนั่นเอง แน่นอนหนึ่งในตัวช่วยที่ช่วยลดอาการ torque steer นั้นก็คือ Limited Slip Differential นั่นเองระบบช่วงล่างของ FL5 นั้นก็ตามสูตรนะฮะหน้า MacPherson Strut หลัง Multi-Link และเมื่อแรงขนาดนี้ Civic Type R FL5 นั้นก็ต้องให้ระบบความปลอดภัยที่หนักหน่วงหน่อย เบรกคู่หน้านี่ใช้ของ Brembo เลยครับ บริษัทเบรกชื่อดังระดับโลก เป็น Brembo 4 pot ส่วนเบรกหลังเป็น 2 pot ไม่แน่ชัดว่าเป็นของบริษัทไหนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่คาลิเปอร์ Brembo แน่ๆ เท่าที่เห็นจากภาพ ส่วนล้อนั้นเป็นล้อขนาด 19 นิ้ว ซึ่งลดความใหญ่จากตอน FK8 ไปนิดหน่อย เพราะว่าตอน FK8 นั้นใช้ล้อขนาด 20 นิ้วนะครับผม แน่นอนครับความทรงพลังความอลังการต่างๆ มันก็ต้องส่งผ่านมาถึงภายนอกที่ Civic Type R นั้นจะต้องแตกต่างจาก Civic ตัวทั่วๆไป จุดเด่นภายนอกที่มองเห็นก็รู้เลยว่า Civic Type R แน่ๆก็คือโป่งหน้าหลังขยายกว้างจากตัวถังปกตินิดหน่อย แล้วก็มีปีกหลังขนาดใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว ปีกหลังเนี้ยออกแบบตามหลัก Aerodynamics เสียด้วย สร้างแรงกดอากาศ 900 นิวตันที่ความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทาง Honda เคลมว่านี่คือ Civic Type R ที่มีbalance ดีที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาเลยทีเดียว และแน่นอนเมื่อมันเป็นตัวแรงของ Honda โลโก้ H แดง โลโก้ Type R สีแดง ลัทธิของแดงต่างๆ นานานั้นก็จะต้องถูกใส่ไว้ในรถอย่างเต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะทั้งภายนอกและภายใน ส่วนผลงานนั้น มีการทดสอบ Civic Type R FL5 ในสนามซูซูกะ สนามที่ใช้จัด F1 ที่ประเทศญี่ปุ่นทุกๆ ปีนั่นแหละครับทำเวลาต่อรอบได้ 2 นาที 23.120 วินาที นี่คือสถิติรถขับหน้าที่เร็วที่สุดที่วิ่งในซูซูกะเลยทีเดียว แต่ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะว่า Civic Type R คันที่ลงไปทำเวลาที่ซูซูกะในตอนนั้นเป็น Civic Type R FL5 เวอร์ชันก่อนผลิตจริงนะครับผม Civic Type R FL5 เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของทาง Honda และก็ประเทศญี่ปุ่นได้อย่างเต็มปาก เพราะว่านี่คือ Civic Type R ที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นเพียงประเทศเดียว ผลิตที่เมืองโยริอิจังหวัดไซตามะนะครับผม สมัยก่อนเนี่ย Civic Type R เนี่ยจะมีการแบ่งไปผลิตที่โรงงานในประเทศอังกฤษด้วย แต่ว่าทุกวันนี้ก็ปิดโรงงานที่นั่นไปแล้ว ตามสภาพเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายของบริษัทรถที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผม ถึงตรงนี้หลายๆคนน่าจะอยากรู้ราคาที่นำมาขายในประเทศไทยแล้วใช่ไหมฮะ น่าเสียดายที่มันยังไม่เปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการ ในงาน Motor Expo นั้นเอาเข้ามาแค่โชว์ตัวก่อน ราคาประมาณการเนี่ยตอนนี้หลายๆคนมองว่าน่าจะอยู่ที่หลัก 3 ล้านบาท แต่น่าจะเป็น 3 ล้านปลายๆถึง 4 ล้านต้นๆ ตัวราคาที่แน่นอนนั้นคิดว่าน่าจะออกมาในช่วงต้นปี 2023 นี้ และน่าจะถูกนำเข้ามาเป็นจำนวนจำกัด ซึ่งบางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมของบางอย่างที่มันไม่ได้ Limited Edition ขนาดนั้น มันจะต้องทำให้มัน Limited สำหรับบ้านนี้เมืองนี้ทำไมนะครับผม Civic Type R FL5 นี้เริ่มถูกส่งลงสนามแข่งไปบ้างแล้วนะครับผม อย่างที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ลงในรายการ Super Taikyu ที่เป็น Endurance ของทางประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยลงสนามไปแล้ว แล้วก็ในปี 2023 น่าจะมีตัวเวอร์ชัน TCR ก็คือเป็นตัวแข่ง Touring Car ลงสนามในระดับโลกเช่นกัน ไม่แน่ครับ เราอาจจะได้เห็น Civic Type R TCR ในสนามแข่งประเทศไทยก็เป็นได้ ผมเชื่อว่าน่าจะมีทีมแข่งที่กำลังเล็งๆอยู่แหละ เพราะว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยลัทธิ Honda มันแรง แฟนคลับเยอะ แล้วก็หลายๆสำนักแต่งหลายๆทีมแข่งเนี่ยคุ้นเคยกับรถ Honda เป็นอย่างดี มาตั้งแต่ยุค 90 2000 จนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็หวังว่าจะได้เห็น FL5 บนท้องถนนและในสนามแข่งเยอะๆ ในประเทศไทยนะอ่ะเรื่องของ Civic Type R FL5 จบไป ทีนี้เรามาว่ากันถึงคู่แข่งอย่าง Toyota GR Corolla กันบ้าง จริงๆ แล้วเนี่ยในอดีตการเนี่ย Toyota เนี่ยทำ Corolla เวอร์ชันพิเศษมาก็หลายรุ่นนะ หลายๆ คนเนี่ยน่าจะจำชื่อ Corolla Levin กับ Sprinter Trueno ได้ มันก็คือ Corolla เวอร์ชันพิเศษนั่นแหละครับ เป็นแบบเพิ่มความสปอร์ตนิดๆหน่อยๆ อย่าง AE86 ที่หลายๆ คนคุ้นเคยจากมังงะอนิเมะ Initial D เนี่ยมันก็คือตัวพิเศษของ Corolla นั่นเอง แต่แน่นอนครับเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป มันก็มีการเปลี่ยนแปลง และเวอร์ชั่นแรงของ Corolla นั้นก็กลับมาอีกครั้งในชื่อ GR Corolla GR Corolla ตัวนี้มาพร้อมกับรหัสตัวถังที่อ่านยากหน่อย GZEA 14 มาพร้อมกับตัวถังแฮชแบ็ก5ประตูเช่นเดียวกับ Civic Type R FL5 พื้นฐานมันมาจาก Toyota Corolla Hatchback ครับรหัสตัวถัง E210 ก็คือ Generation ล่าสุดนั่นเอง ในบ้านเราเนี่ยจะเห็นแค่ Toyota Corolla Altis ที่เป็น body 4 ประตู ในเมืองนอกอย่างในญี่ปุ่นในยุโรป แล้วก็ใน สหรัฐอเมริกาในตลาดอเมริกาเหนือเนี่ยมันจะมีตัวถังแฮชแบ็ก5ประตูด้วย เพราะว่าตลาดที่ประเทศเหล่านี้มันก็ยังมีความต้องการในตัวรถ 5 ประตูไม่ใช่น้อย บางทีก็ต่างจากเมืองไทยพอสมควรครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าไม่อยากเอามาขายเองหรือว่าสำรวจตลาดแล้วมันไม่มีคนจะซื้อมากเพียงพอที่จะเปิดสายพานการผลิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ในบรรดารถ compact car เนี่ยเราก็มักจะได้เห็นรถ 4 ประตูอย่างดาดดื่น 5 ประตูแฮชแบ็ก wagon แทบไม่มีเลยนะครับผม ซึ่งในเมืองนอกเนี่ย Toyota Corolla เนี่ยเวอร์ชัน5 ประตูจะมีทั้งเวอร์ชันแฮชแบ็กท้ายตัด แล้วก็ท้ายยาวอย่าง wagon ด้วย เพื่อตอบสนองกับกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการรถที่แตกต่างกันนั่นเอง ทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมถึงต้องมี GR Corolla ขึ้นมา ความสำเร็จของรถ Hot Hatch หรือว่ารถ Hatchback ตัวแรงอย่าง Civic Type R แล้วก็อีกหลาย ๆ รุ่นจากยุโรปอย่าง Volkswagen Golf GTI อย่างนี้ หรืออีกหลาย ๆ ยี่ห้อหลาย ๆ รุ่น อาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาก็จริงอยู่ แต่อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทาง Toyota นั้นจำเป็นต้องทำ GR Corolla ขึ้นมา ก็เพราะว่า Toyota นั้นมี Hot Hatch เป็นของตัวเองอยู่เช่นกันในปัจจุบัน นั่นก็คือ Toyota GR Yaris ซึ่งพื้นฐานมันมาจาก Toyota Yaris ซึ่งเป็นรถขนาด Subcompact นิดนึงนะครับ ในตลาดโลก ในตลาดญี่ปุ่นตลาดยุโรปกับตลาดไทยเนี่ยมีชื่อ Yaris เหมือนกัน แต่ว่าพื้นฐาน body รถนั้นไม่เหมือนกันนะครับผม Yaris ในญี่ปุ่นในยุโรปเนี่ยจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่า Yaris ในบ้านเราณปัจจุบัน แต่จริงๆแล้วอ่ะในอดีตการอ่ะ Yaris ในประเทศไทยที่เอามาเข้ามาขายตัวแรกอ่ะมันคือ Yaris เวอร์ชันเดียวกับในญี่ปุ่นเลย แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความต้องการทางตลาดที่เปลี่ยนไปหลายๆสิ่งหลายอย่างมันก็เลยต้องเปลี่ยนตามอะไรประมาณนี้ กลับมาที่ GR Yaris กันต่อ GR Yaris นั้นถือเป็นรถ subcompact ตัวแรง และที่สำคัญที่สุดคือมันอยู่ในการแข่งขันราลลี่แชมป์โลก WRC ด้วย เพราะว่าปัจจุบันนั้น Toyota เอา GR Yaris มาเป็นพื้นฐานของตัวแข่ง WRC นั่นเอง แต่ GR Yaris ไม่มีขายในตลาดสหรัฐอเมริกาและอเมริกาเหนือครับ เนื่องจากว่าที่สหรัฐอเมริกาในตลาดอเมริกาเหนือเนี่ย คนอเมริกันเนี่ยไม่ค่อยนิยมรถขนาด subcompact สักเท่าไหร่เขาจะนิยมรถขนาด compact มากกว่า สไตล์อเมริกันมันตั้งแต่ในอดีตกาลนะฮะชอบของใหญ่ เรื่องรถเนี่ยก็เช่นกัน ซึ่งตลาดรถ Hot Hatch สไตล์ compact เนี่ยแหละครับ มันก็เป็นสิ่งที่ Toyota มองว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเข้าไปแข่งขันได้ มันก็เลยเกิดเป็นพุทธิไอเดียให้เกิด GR Corolla ขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดเมื่อมันเป็นตัวแรงในรหัส GR อากิโอโตโยดะท่านประธานคนปัจจุบันของ Toyota ซึ่งแกไม่ใช่เป็นเพียงประธานอย่างเดียวนะ แกเป็นนักแข่งด้วย แต่ว่าเวลาลงสนามแข่งเนี่ย แกจะชอบใช้ชื่อแฝง ใช้ชื่อปลอม อากิโอโตโยดะเข้ามาควบคุมการผลิตงานสร้าง GR Corolla ด้วยตัวเอง เช่นเดียวกับตัวอื่นๆ ในตระกูล GR ไม่ว่าจะเป็น GR Yaris GR Supra และก็ GR 86 นั่นเองนะครับ GR Corolla ในสเปคญี่ปุ่นเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 2 ตัวก็คือ GR Corolla RZ แล้วก็ GR Corolla Morizo Edition ส่วนในอเมริกานั้นหนักข้อเลยครับ มี 3 รุ่นย่อย มีตัวพื้นฐานอย่าง GR Corolla Core แล้วก็ตัวอัปเกรดหน่อยอย่าง GR Corolla Circuit Edition และแน่นอนที่สุด GR Corolla Morizo Edition ก็มีเช่นกัน ส่วนในประเทศไทยนั้นมีรุ่นย่อยเดียวครับก็คือ GR Corolla นั่นเอง ทีเนี้ยจากที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้มันมี GR Corolla รุ่นพิเศษอยู่ตัวหนึ่งก็คือ Morizo Edition มีทั้งในตลาดญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกา หลายๆคนสงสัยว่า เฮ้ย แล้ว Morizo เนี่ยมันคืออะไร ย้อนกลับไปข้างต้นไม่นานเท่าไหร่ ผมพูดถึงอากิโอโตโยดะท่านประธานของโตโยต้าและที่ผมบอกว่าแกลงสนามแข่งด้วย และแกใช้ชื่อปลอมชื่อแฝงในการแข่งโมริโซเนี่ยแหละครับ คือนามแฝงในการเป็นนักแข่งของอากิโอโตโยดะจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าอากิโอโตโยดะเนี่ยจะมีชื่อเต็มของนามแฝงในการเป็นนักแข่งอยู่ รู้สึกว่าจะชื่อโมริโซคิโนชิตะหรือไงเนี่ยแหละ แต่ว่าในเวลาต่อมามันก็เลยย่อเหลือแค่โมริโซอย่างเดียว การลงสนามแข่งในนามแฝงของท่านประธานอากิโอะเนี่ยแหละครับ มันก็ถือเป็น feedback เป็นการตรวจสอบการ recheck ของตัวเองว่าเอ้ยรถผลงานของตัวเองเนี่ยมันดีพอที่จะลงสนามแข่งแล้วก็ถูกใจสายซิ่งได้ขนาดไหน น้อยคนนะที่ตำแหน่งใหญ่ขนาดเป็นประธานแล้วยังมาลงสนามแข่งอะไรแบบนี้ แต่ก็ถือเป็นการคิดใหม่ทำใหม่ที่น่าสนใจ และก็น่าชื่นชมไม่น้อยทีเดียวสำหรับสายซิ่งอย่างพวกเราอะไรประมาณนี้นะครับผมอ๋อผมขอย้ำก่อนนะว่า GR Corolla Morizo Edition เนี่ยถือเป็นตัว Limited Edition นะครับผลิตมาจำนวนจำกัด ทีนี้เรามาว่ากันถึงรายละเอียด detail ของ GR Corolla กันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหน ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันปกติ หรือว่า Limited อย่าง Morizo Edition ทุกตัวจะได้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน นั่นก็คือ G16E GTS เบนซินแถวเรียง 3 สูบขอย้ำ 3 สูบ 1.6 ลิตรเทอร์โบเสกแรงม้าสูงสุดได้ถึง 304 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 370 นิวตันเมตร G16E GTS เนี่ยนี่คือบล็อกเครื่องยนต์เดียวกับที่ใช้ใน Toyota GR Yaris เลยครับ แต่ใน GR Corolla แรงกว่า GR Yaris นะ เพราะว่า G16E GTS ที่ใช้ใน GR Yaris เนี่ยแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 268 แรงม้า แรงบิด 370 นิวตันเมตร อย่างไรก็ตามเนี่ยในตลาดหลาย ๆ ประเทศรวมถึงประเทศไทยเนี่ยแรงม้าแรงบิดอาจจะตกลงมาจากนี้เล็กน้อย เพราะว่าการนำเข้าไปขายในแต่ละตลาดเนี่ยมันจะต้องมีการปรับจูนสเปคเพื่อให้เข้ากับกฎหมายมลพิษของประเทศนั้นๆ บางครั้งมันก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงม้าหล่นน้ำระหว่างขนส่งทางเรืออะไรประมาณนี้นะครับผม อย่างไรก็ตามสำหรับ GR Corolla Morizo Edition แรงม้าสูงสุด 304 ก็จริง แต่แรงบิดสูงสุดเพิ่มฮะเพิ่มเป็น 400 นิวตันเมตรมาว่ากันที่ระบบส่งกำลังระบบขับเคลื่อนกันบ้าง แน่นอนมาถึงขนาดนี้แล้ว GR Corolla นั้นยังใช้ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดเหมือนกับ Civic Type R แต่ว่าระบบขับเคลื่อนนั้นต่างกัน ในขณะที่ Honda มีระบบขับเคลื่อนล้อหน้าที่สร้างความภาคภูมิใจมาตลอดกับ Civic Type R Toyota นั้นมีอาวุธขายคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับผม เพราะว่า Toyota เนี่ยผ่านการลงสนามแข่งแรลลี่มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุค 70 80 90 มีหายไปพักใหญ่ ปัจจุบันในยุค 2010 2020 เนี่ยก็กลับมาลงสนาม WRC ครั้ง และพวกเขาสร้างระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ชื่อว่า GR4 ขึ้นมา สมัยก่อนเนี่ยแฟนๆ WRC เนี่ยจะคุ้นหูกับ GT4 ซึ่งใช้ใน Toyota Celica ที่เป็นตัวแข่ง WRC แต่ว่ายุคนี้คำว่า GR ซึ่งย่อมาจาก Gazoo Racing เนี่ยมันเป็นคำที่ Toyota ใช้กับทุกๆอย่างที่เป็นของแรง จะเรียกว่าเป็น buzzword ของทาง Toyota ก็ว่าได้ ระบบขับเคลื่อน4ล้อของ Toyota ในปัจจุบันก็เลยมีชื่อว่า GR4 ด้วยประการฉะนี้ และมันก็ยกมาจากทาง GR Yaris มาใส่ใน GR Corolla นั่นเองครับผม และแน่นอนเพื่อให้เข้ากับทุกสภาวะถนน มีการใส่ระบบ Limited Slip Differential เข้ามาด้วยอีกเช่นกันนะครับสำหรับระบบช่วงล่างนั้นเหมือนเหมือนกันนะเหมือนเหมือนกันกับรถ Compact ตัวแรง Hot Hatch อะไรต่างๆนานา หน้าเป็น MacPherson Strut หลังเป็น Multi-Link แต่สำหรับ GR Corolla ตัว Morizo Edition เนี่ยจะมีการปรับ setting ช่วงล่างให้เป็นพิเศษจากโรงงานมาเลยทีเดียว คือพิเศษยิ่งไปกว่า GR Corolla เวอร์ชันอื่นอีก เพราะถึงแม้ว่า GR Corolla เนี่ยมันก็จะมีการ setting ช่วงล่างที่ดีกว่า Corolla ทั่วไปแล้ว แต่ GR Corolla Morizo Edition คือดีกว่าเดิมไปอีกขั้นนั่นเอง ระบบเบรกเบรกคู่หน้า 4 pot ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้อไหน เพราะว่าไม่มีการสกรีนยี่ห้อบริษัทเบรกที่ผลิตไว้ ตัวท็อปอย่าง Circuit Edition ในอเมริกา หรือว่า RZ ในญี่ปุ่น หรือว่า Morizo Edition เนี่ยจะสกรีนเพียงแค่โลโก้ GR เท่านั้น ส่วนเบรกหลังเป็น 2 pot และเบรกมือ นี่คืออีกสิ่งแตกต่างระหว่าง GR Corolla และ Civic Type R เพราะว่า Civic Type R เนี่ยปัจจุบันใช้เบรกมือไฟฟ้าแล้ว แต่ GR Corolla ยังให้ความคลาสสิกครับด้วยการใช้เบรกมือดึงนั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าเกิดคุณจะใช้ handbrake diff ก็ดึงง่ายๆเลยทีเดียวนั่นเองสำหรับเรื่องล้อนั้น GR Corolla เนี่ยให้ขนาดเล็กกว่าทาง Civic Type R FL5 เล็กน้อย โดย GR Corolla เนี่ยให้ 18 นิ้ว ส่วน Civic Type R เนี่ยให้ 19 นิ้วนั่นเอง และก็แน่นอนเมื่อมันเป็นรถเวอร์ชั่นแรงเป็น Hot Hatch รูปโฉมทั้งภายนอกภายในเนี่ยมันก็จะต้องแตกต่างจากรถปกติ GR Corolla ก็เช่นกัน จุดเด่นภายนอกเนี่ยเห็นก็รู้แต่ไกลเลยครับ มันมีการเสริมโป่งหน้าโป่งหลังเลยทีเดียว โป่งหน้าข้างละ 20มิลลิเมตรโป่งหลังข้างละ 30มิลลิเมตรหลักๆก็คือเพื่อให้รับกับล้อขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง ส่วนจุดเด่นภายใน อันเนี้ย GR Corolla Morizo Edition เนี่ยจะโดดเด่นกว่าตัวอื่นเลย เพราะว่า GR Corolla Morizo Edition นั้นถอดเบาะหลังออกครับผม นั่งได้แค่ 2 คนเท่านั้น รถแฮชแบ็กปกติจะนั่งได้ 4-5 คนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับ GR Corolla Morizo Edition นั่งได้แค่ 2 คนเท่านั้น เพราะว่า Morizo Edition เนี่ยมันคือรถที่ทำไว้กึ่งๆ พร้อมจะลงสนามแข่งได้เลยทีเดียว แน่นอน GR Corolla นั้นถือเป็นความภาคภูมิใจของทางประเทศญี่ปุ่นอีกเช่นกัน เพราะว่ามันถูกผลิตในประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวเช่นกันครับ ผลิตที่โรงงานโมโตมาจิในเมืองโตโยต้ามันมีชื่อเมืองนี้จริงๆนะ ขอบอกไว้ก่อน จังหวัดไอจิ ซึ่งในโรงงานโมโตมาจิเนี่ยมันจะมีแผนก GR Factory ซึ่งผลิตรถในตระกูล GR โดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามเนี่ยแผนก GR Factory ในโรงงานโมโตมาจิเนี่ยจะผลิตรถเพียงแค่ 2 รุ่นครับผมก็คือ GR Yaris และก็ GR Corolla ซึ่งทั้งหมดเป็นผลงานของ Toyota เองเพียวๆ อีก 2 รุ่นในตระกูล GR อย่าง GR Supra และ GR86 นั้น หลายๆคนอาจจะรู้หลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่ผมขอย้ำไว้ก่อนว่า 2 ตัวนี้ไม่ใช่ผลงานของ Toyota 100%นะครับ GR Supra ตัวแรกของตระกูล GR เนี่ยออกมาเป็นผลงานร่วมกันระหว่าง Toyota กับ BMW ระบบวิศวกรรมต่างๆ เครื่องยนต์อะไรต่างๆแบบนี้ใช้ของ BMW ทั้งหมดเลย GR Supra เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ B58 บล็อกเดียวกับ Z4 ซึ่ง BMW นั้นก็ถือว่ากักของดีไว้ไม่น้อย เพราะว่า M3 M4 ตัวแรงของตระกูล M เนี่ยได้เครื่อง S58 ซึ่งแรงและทนทานกว่า B58 อยู่พอสมควรเลยทีเดียว ในขณะเดียวกัน GR86 นี่คือผลงานร่วมผลิตร่วมสร้างระหว่าง Toyota กับ Subaru เครื่องยนต์ที่ใช้เป็น FA24 เป็น Boxer 4 สูบ เป็นเครื่องยนต์ของ Subaru ทั้งดุ้นเลยทีเดียวเช่นกันนะครับผมอ่ะแน่นอนมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะอยากรู้แล้วว่า GR Corolla นั้นราคามันจะสักเท่าไหร่กันเชียว เปิดตัวในงาน Motor Expo พร้อมกับเปิดราคาเลยครับ 3,949,000 บาท และที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยจะชอบใจเท่าไหร่ มันถูกนำเข้ามาขายจำนวนจำกัดในประเทศไทยเพียงแค่ 9 คันเท่านั้น ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้รถแบบเนี้ยที่ในตลาดเมืองนอกมันก็ซื้อขายได้ตามปกติเพียงแต่อาจจะรอออเดอร์นานหน่อย เพราะว่ายุคนี้มันก็นะมันมีทั้งปัญหาเรื่องชิปขาดตลาดจากโควิด-19 มั่งสงครามการค้าบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องการผลิตที่โควิด-19 มันก็ทำให้หลายๆอย่างมันยังไม่กลับมาเป็นปกติเสียทีเดียว แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเอาเข้ามาขายจำนวนจำกัดทำเพื่ออะไร คือมันจะทำให้มันเป็น limited edition เป็นของหายากไปหรือเปล่า เพราะถึงแม้ว่าหลายๆคนซึ่งรวมถึงผมเลยแหละ เงินอาจยังเอื้อมไม่ถึง แต่มันก็มีคนที่ต้องการจำนวนไม่น้อยเช่นกัน หรือบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ในอดีตที่มีกระแสเรียกร้องว่าอยากให้เอาตัวแรงตัวนู้นตัวนี้ตัวพิเศษตัวนู้นตัวนี้เข้ามาแล้วก็เข้ามาขายจริงแล้วก็ไม่มีคนซื้อ มันก็เลยทำให้ค่ายรถเนี่ยมองว่างั้นแบบนี้ก็เอาเข้ามาขายจำนวนจำกัด หรือไม่เอาเข้ามาขายเลยจะดีกว่ามั้งในเมื่อพวกคุณอยากได้แต่คุณไม่พร้อมจ่าย หรือคุณไม่อยากจ่ายอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับและแน่นอนครับ GR Corolla เนี่ยถูกส่งลงสนามแข่งแล้วเช่นกัน ในญี่ปุ่นเนี่ยก็คือลงในรายการ Super Taikyu นั่นเอง แต่ GR Corolla ที่ลงใน Super Taikyu นั้นเป็น GR Corolla เวอร์ชันพิเศษ พิเศษอย่างไร เชื้อเพลิงที่ใช้ครับผมเพราะว่า GR Corolla ที่ใช้ในรายการแข่งขัน Endurance อย่าง Super Taikyu เนี่ยเป็น GR Corolla ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงไฮโดรเจน ไม่ใช่น้ำมันนะฮะและ GR Corolla เวอร์ชันที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนที่ใช้ในสนามแข่ง Super Taikyu เนี่ยมันได้ถูกลงสนามแข่งในประเทศไทยแล้วนะครับในรายการ Endurance 25 ชั่วโมงที่ ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์โดยทางญี่ปุ่นนำเข้ามาลงแข่งเองในชื่อทีม Rookie Racing ซึ่งทีมนี้เจ้าของทีมเป็นใครล่ะโมริโซอากิโอโตโยดะนั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดลุงอากิโอหรือลุงโมริโซเนี่ยลงแข่งด้วยตัวเองเช่นกันนะครับผม พูดแล้วก็อยากเจอลุงอากิโอสักครั้งเหมือนกันนะนี่แหละครับเรื่องราวการเปรียบมวยของ Honda Civic Type R และก็ Toyota GR Corolla 2 Hot Hatch ตัวแรงแห่งยุคนี้จากประเทศญี่ปุ่นทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับชอบตัวไหนอยากซื้อตัวไหนอยากขับตัวไหนบอกเล่ากันมาในคอมเมนต์เช่นกันนะครับเอาเข้าจริงอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบระบบขับเคลื่อนไหนด้วยเหมือนกันนะถ้าเกิดคุณชอบขับเคลื่อนล้อหน้าคุณเป็นสาย H คุณเป็นสายลัทธิแดงลัทธิ Honda ไป Civic Type R เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบขับ4ล้อคุณเป็นสาวก Toyota คุณมีลุงโมริโซลุงอากิโอเป็นศาสดาคุณก็ไป GR Corolla ได้เช่นกันหรือถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะบอกงั้นถ้าผมอยากได้ทั้งคู่ล่ะอันเนี้ยมาถกกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็อยากให้เราเล่าเรื่องรถไหนอีกเปิดกว้างเลยไม่ว่าจะในสนามแข่งบนท้องถนนในภาพยนตร์ซีรีส์มังงะอนิเมะคอมเมนต์กันมาได้เช่นกันนะฮะและสุดท้ายนี้เช่นเคยฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางของทาง Main Stand เอาไว้ด้วยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็วโดยผม JVP เจษฎาบุญประสมขอลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 700,000 sub นะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข 700,000 sub นะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ